สวัสดีครับวันนี้ก็ อากาศดีครับหลังจากฝนไม่ตกนะครับวันนี้ก็มี โอกาสนะครับเดี๋ยวมา เยี่ยมดูฟาร์มนะครับฟาร์มของ คนแถวๆนี้แหละครับแถวๆบ้านนะครับยังไม่มีชื่อเป็นฟาร์มที่ตั้งไม่นะครับ ซึ่งไม่มากดูด้านหลังนะครับคือ สวยงามครับผมเคยถ่ายแล้วครั้งหนึ่งตอน นั้นยังเป็นคอกใหม่นะครับเผอิญ แกทำคอกเสร็จแล้วครับก็เลย มีโอกาสนะครับเดี๋ยวมาอัปเดต คอกใหม่ด้วยนะครับผมนะครับด้านหลังครับเป็นวัวที่ เงินแสนเท่านั้นเลยครับผม200,000 กว่าทุกตัวนะครับผม ไปเบิ่งกันเลย ว่ามันเป็นไงแน่หลังจากบริไทยโดนครับผม นี่ครับผมของฟาร์มเรานะครับก็ ไอ้ฟาร์มนี่ตั้ง มันโดนเราพอเนี่ย
เดือนกว่า
ได้เดือนกว่าบ่แต่ก่อนดูบ้านเนาะ
อยู่บ้าน
ก็เลยย้ายลงมาไว้หน้าแต่ว่าตัวนั้นมันค่อนข้างที่คับแคบ ก็ไม่เห็นระบบ เป็นระบบ ที่สวยงามนะครับฟาร์มยังบ่ตั้งชื่อนะเขามาหยาดจักหน่อยนะหัวมีแต่โตแพงแล้วนะ เห็นบ่ ตัวแรกเท่าลายได้ตัวเท่าไหร่นะ
แพงเติบอยู่ หลายเติบนั่นละ
บ่ โอ้ยคือมันตัวงามเนี่ย หัวทั้งหมดมีจักโตใช่ปะ
6 ตัว
6 ตัวเนาะ ถือว่าเป็นระบบ ใส่ใดด้วยนะนี่มีกล่องวงจรปิดตอนนี้ มีระบบน้ำระบบการให้อาหาร มีปล่อยน้ำเนาะโอ้ยแม่หนึ่งออกลูก เจ็ด
ตัวนั้นเราก็ได้เดือน
บอก
กว่า
เดี๋ยวจะลงไปถ่ายเบิ่งเลยดอก เดี๋ยวจะลงไปเป็น หญ้าแพงกว่าลาบ่นะ
เออทุกเวลา
ต้นหญ้าแพงกว่าลาเนาะแล้วตัวเป็นเดินหญ้าจังน่ะ
ยาพื้นบ้าน
บ่
ยาป่า
โอ้หญ้าก็ได้ตามธรรมชาติ อาหารนี่ ให้ยามมื้อเช้าแม่นบ่เนี่ย
ยามเช้ายามแลง
โอ้ยามเช้านี่เป็น ไอ้อิหยังเฟืองบ่
ยามเที่ยงแต่เช้าไปหาเที่ยงเพื่อง เที่ยงไปหาใบหญ้าเอาอย่างนั้นกับหัวอาหาร หัวอาหารแล้วก็เพื่องนอนลุกขึ้นกิน
โอ้ช่วงแรกนี่ให้หัวอาหารเป็นแนวกระสอบกองนั้นบ่นะ โอ้ หัวอาหารเฟืองปะโถยเนาะ
ธรรมดาก็บ่เปลืองปานใด
มาตรฐานเนี่ยในคอกงัวนี่ไหมถือว่ามาตรฐานเนี่ยไงนี่ งบนี่ ประมาณเท่าไหร่นี่
โอ้ยบอกบ่ถูก
บ่ถือกันบ่ คือสิ <laughs> สิหลาย
แต่ดินนี่90,000
โอ้แต่พูดดินนี่90,000นั่นเหรอ
22,000
แต่ดินละ 90,000บ่
ขนาดดินเจ้าของนี่
ขนาดดินแต่ของนั่นบ่เนี่ยปาด
ของ
ขนาดถมดินคือ90,000แล้วเหรอ เฮ้ยโค้งนี่บ่ต้องว่าถึงดิกันนะ หลักล้าน <laughs> บ่อยู่แล้วเพราะเล็กแต่เล็กเดี๋ยวไว้แห้งไหนเบิ่ง มาตรฐานอ่ะเดินไฟ เป็นฟาร์มที่ มาตรฐานสะอาดสะอ้าน เป็นธรรมชาติมาก ถือว่าโอเคนะ กลางคืนก็นอนอยู่นี่เผาหนีเลย นอนหนีเลย เป็นแต่มันก็สบายเด้บ่มันออกมาอยู่แนวนี้เนาะ ดีกว่าขอกเก่ามันเป็นขอกใหม่อยู่เฮือนเนาะมันเป็น
บ่ได้ดอกของตัวนั้นพังเบิดแล้ว
อันนี้ บ่มีแต่งวดตัวใหญ่ๆเนาะแต่ขอกใหม่เนาะ ขอกใหม่ งวดเงินแสน200,000 2-3 แสนจะไปอยู่ในของใหม่มันก็สิว่างามปานใดเนาะ <laughs> กายจังซี่ละคือว่าเนาะ ติล่ะ มีแต่งวดหน่อยมีแต่งวดบ่าวรุ่นบ่าวรุ่นหน่อยจนบ่ แจกอาหาร จักโมงกันน่ะอีก บ่ เดี๋ยวติดตามเบิ่งตอนให้อาหารนำ แล้วตัวอยู่ลุ่มมันเอาสิบ่ได้หรือบ่นะ
มันสิขึ้นมาจังน้อยนี่แหละมาเองมัน
ฮะ
มาเอง
สร้างว่าเด้
จังน้อยก็พาลูกขึ้นมา
โอ้โห280,000นี่ย่างมาเองเลยดิโอ้ย เออตะหักดิมันเล่นได้กับอันนั้นกับนกอยู่ งัวตะหักดิงัวหน่อยจะลุ่มไหม <laughs> มันไล่ตอดมันไล่นกนะ อย่างงัว โครงการนี่ขุนขายหรือขุนเพื่อหรือเอามาเลี้ยง
คุณอ้วนแล้วมาเลี้ยงเอาลูก
เลี้ยงเอาลูกขายแม่นบ่
ขาย
คุณนี่อ้วนเราผสมลูก
ผม
แล้วก็ขาย งัวผู้บ่าวพวกนี้อายุจักปี โอ้อยู่จักเดือนบ่ถึงปีมั้งนี่
ปีกว่า
ปีกว่าแล้วบ่
คาดว่าปีที่แล้ว
โอ้นี่เหรอ
เดี๋ยวก่อนได้แลน
งัวบ่าวมีแต่รุ่นบ่าวรุ่นสาวเนาะ แต่รุ่นบ่าวรุ่นสาวเลยแม่คันแม่นมันพร้อมผสมนี่ก็จะพร้อมผสมพร้อมกันเลยนะนี่
พร้อมแล้วซ้ำนะ
ใส่
ผ่านรอบ
ตัวไหน
เท่านั้นก็ผ่านอีแดงก็ผ่าน
นี่บ่ตัวขาวนี่นะ
นี่มะขามก็ผ่าน
สีขาวนี่
กับอี
ครับตัวนี้
มะขาม
มะขามโอ้ ผ่านน้ำบ่นี่
ผ่านรอบแล้ว
โครงสร้างงาม งามเนาะลูกมากก็สิงามแม่งเนาะ
จักแล้ว
<laughs> บ่มันงามเด้
ของนอกมันสิงามตัวของนอก
เออ
ตัวได้บ่งามก็บ่ซื้อมาแล้ว
แม่น สอง
สมหนอกก็ที่ละ
<laughs> ตัว 200,000 กว่าเป็นว่าดิพองามก็บ่แม่นเด้อดิ
ลูกก็ต้องงามกว่าแม่เพราะว่าเขาพัฒนา
อ๋อ
กรมพัฒนา เป็นกรม
ซื้อมาใช้นี่แต่แรกเลยไหม
ส่งเสริมเลี้ยงสัตว์ บราห์มัน
บราห์มัน ของอีสานเฮานี่บ่
บ่แล้วชลบุรี
ของชลบุรีเหรอโอ้กรมส่งเสริมเลี้ยงวัวบราห์มันชลบุรีว่าดิ แต่น้ำเชื้อมาฉีดนี่ต้องแพง แพง ประมาณ100%นะเนี่ย เดือน100เลยนะ
มีใบเบิดแล้วหาหกตัว
มีใบ
ยังแต่บักน้อยท่านได้แจ้งเกิดอยู่
โอ้หมอหน่อยวันหมอใหม่วันที่เกิดแจ้งเกิด
บ่
แต่งามเนาะขาว
โอ้ยมันนอนขี้มันบ่เป็นไดดอกทาง นอนเกือบขี้ฝนสาดมันนั่นแห้งคักแห้ง
โอ้นี่กับเขาเหรอครับ เป็นระบบ งามดีมันดูขอกดูใหญ่กว้างสำหรับงัวตัวหนึ่งไอ้มันดูแบบ
มัน อันนี้ตัวมันเนาะมันอยู่ตัวมันได้
มันแบบว่าสามารถมันใหญ่สำหรับงัวตัวหนึ่งอยู่ในคอกแบบมันสามารถใส่3ตัวได้แต่ว่ามันดีที่ว่ามันโล่งมันสามารถย่าง แล้วก็ระบบ
ย่างกันดีดขาบ่เห็นหมองหันแล่น
แม้มันโดด ระบบน้ำก็ดีแล้วก็ร่างอาหาร ก็ดีดีเบิดทุกอย่าง โคตรดีเลยเฮ็ดได้งามนะเป็น งาม ถือว่างามเนี่ยถือว่าแต่เสียอย่างเดียวอยู่เลิกไปหน่อย <laughs> แต่
จักน้อยเขาก็จะพัฒนาให้ทางคอนกรีตเข้ามาทางหน้า
ว่าคืออยู่กันนะ <laughs> สิมาอยู่ว่าเลิกไป
เราที่บ่มาบ่ได้เด้เพราะว่าตอนมันบ่มีงานทำมันก็ต้องหางานเฮ็ดมัน ทางที่นั่นเด้เว้ยว่าโดนแล้ว
โอ้ยก็จะมาเลิกไปนี่ก็สิโดนเต๋อบุดอก <laughs> ตอนนี้ก็ผสมเหรอติ สมกันห่วย
ที่22ได้2-3มื้อล่ะ
อ๋อ ไอ้มานี่งัวผสมเบิดแล้วตัวนี้
เรื่องแม่เดียวเรื่องแม่
ยังแม่เดียวบาดนี้
ห่วยมันแต่
เดี๋ยวเป็น
เป็นเศรษฐีตัวนี้นี่แหละครับ ง่าแม่งบรามัน100%ผมชอบขามันน่ะขาหลังน่ะมีหอดเบอร์ตัวนั้นแม่บอกยังคือเขียนมีเบอร์นะ
09
09หัวนี้บ่
ตัวเทิงยังเนี่ยซื้อข้าวมันหมด
แปดอยู่เดี๋ยวมันลบแล้วล่ะ
PS
ครับตัวนี้ผสมได้ตั้งมือก่อนตัวนี้
ที่22ผ่านมา
โอ้22ที่ผ่านมาเอาเมื่อกี้วันนี่วะ นี่ครับคือรูปทรงครับแบบ สวยนะครับเนี่ย ไอเทนหอยอยู่นั่นคือก่อนเกลือแร่นะครับ บามันเลือดลอยกับตัวเมียนะครับสวยนะครับ มีความสวยเนาะงาม เดี๋ยวผม อาหารนี่เป็นเอียงเนี่ย
งานของงานมาหาคือสองถ้วย
บ่ เป็นอาหาร ผสมห้ำหัวอาหารเนาะ จักเดือนก่อนมากินหน่อยนี่ไหม
เดือนกว่า
เดือนกลัว
16 กุมภา 16 กุมภาพันธ์มื้อนี้มันก็ได้ละ
รู้ยสุดยอด
เดือนหกบ่เดือนหก
บรามัน
เดือนกว่าเดือนสิงหาคมละฮะ
บรามันลอย กำลังเดือนกลัวเนาะบรามันหน่อยอู้รูปทรงมันงามแต่หน่อยดีว่ะ ที่ล่ะ งามเนาะ โอ้ย ขามันไหม
โครงสร้างมันก็ไป
แม่น งามแม่น
โครงสร้างหนาโหดเลย
กินยังล่ะหมอ อิ่มนมบ่อิ่มนม เห็นไหมครับงัว ถึงออกมาได้เดือนกว่านะครับบามันร้อยเลือดร้อยนะครับ หนาแห้งอุ้ยหนาแห้ง ห่างดี ส่วน นี่ครับเป็นแปลงหญ้านะครับ แปลงหญ้าที่ เราใส่เลี้ยงงัวข้างบนนะครับจะเป็นหญ้าแพงโกล่านะครับ ผมถึงมีระบบน้ำเป็น น้ำเป็นครับ วิงเกอร์นะครับ เป็นแปลงหญ้าแพงโกล่านะครับผม เป็นฟาร์มที่ใหญ่นะครับ เป็นฟาร์มที่เปิดใหม่นะครับ ยังไม่มีซื้อ ด้านหลังกับ เป็นหญ้าธรรมชาติครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ครับมานำเสนอ ฟาร์มนะครับ งัวเปิดใหม่นะครับก็เลยมีโอกาสเดี๋ยวเข้ามาถ่ายนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนก็ถ่ายแล้วครับ ครั้งหนึ่งตอนนั้น ตอนแกอยู่บ้านนะครับ ตอนนั้นยังไม่มี ยังฟาร์มตัวนี้ยังทำไม่เสร็จนะครับเอิญแกเสร็จแล้วมันได้เดือนหนึ่งนะครับผมก็ได้มีโอกาสเดี๋ยวมาถ่ายนะครับ ผม ยังไงก็ฝาก กดไลค์นะครับ ถ้าเป็นไปได้กดแชร์ให้หน่อยยิ่งดีนะครับผม สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ผมจะขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วครับผม เจอกันหน้าครับ บาย